สวัสดี รู้หรือเปล่าว่าพวกเรามาทำอะไรกันที่นี่ รู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ อีกคนป้าต่ายรู้ไหม
เอาแป๊ก เอาแป๊กเลย
ไม่รู้อ่ะมาคุยมั่วๆกันมั้ง
อ๋อเอาไป เอาเหรอ โอเคคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่า เราทำอะไรกันก็ คุณจะพูดว่าไงดีอะ โอ้โห <laughs> โอเค
มึงจะหัวเราะทำไมวะ
กูรู้แล้วว่ากูจะพูดว่า ไม่รู้ดิ อยู่ดีมันก็
โคตรเร็วอะลุง
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวว่าจะเฟลถือว่าเป็นคลิปหลุดปล่อยๆไป โอเคครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าเรามาทำอะไรกัน ก็ตอนนี้พวกเราได้ทำการโปรเจกต์ใหม่นะ ซึ่งว่าเป็นจากรายการ Youname ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงชื่อ Youname เพราะว่ากูคิดชื่อไม่ออกครับ ผมก็เลยไปถามมันว่าเอาชื่ออะไรดี
อยู่นี่
ผมก็เลยคิดว่าคุณชื่อ ซึ่งว่ารายการเราจะสามารถ รวบรวม นักแคสเกมมือใหม่ใหม่ๆหน้าใหม่ใหม่ๆมาออกเทปกับพวกเราได้นะครับ ก็
ครับ
ไม่ต้องห่วงเราอาจจะคล้ายๆมาติแลนิดนึง ไม่แต่แค่เราแบบยังไงไม่ใช่ให้เขาส่งคลิปมานะแล้วเรามาโพสอะไรมาทำอย่างนี้ คือว่า ของเราจะกวนตีนนิดนึงนะกวนโอ้ยหน่อยฮะกับพวกผมกี่คนนะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมคุณ
สี่คนครับอีกคนหนึ่งเขาไม่มานะครับ
สี่ครับ อีกคนนึงเขาเหมือนเขาจะจมน้ำทะเลไปแล้วก็ช่างมันฮะ
ใช่ครับจมน้ำทะเลครับช่วยไม่ทันครับ
เพราะว่าพวกเราโยนช่วยไม่ทันเพราะเราโยนห่วง
เขาลุง หมุนแล้วก็หายไปเลยอะ
คนแม่งจมน้ำไปแล้วครับเพิ่งมาโยนห่วงยางครับก็เลยช่วยขึ้นมาไม่ได้ครับ
ถุยเข้าเรื่อง
มันเอา
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะแล้วใครมีเกมที่เรากำหนดโจทย์ไว้อย่างเช่นเราจะโพสต์ว่า เกมต่อไปที่เราจะ cast แล้วออกเทปต่อไปคือเกม Left 4 Dead 2 แล้วท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ว่าตัวเองมีแล้วเราจะสุ่มท่านผู้ชม มาเล่นและ cast กับพวกเราแล้วท่านผู้ชมสามารถแนะนำตัว channel ตัวเองได้แนะนำตัวอะไรต่างๆนานาได้สรรพสิ่งสิ่งสาราสัตว์ได้หมดทั้งชื่อพงชื่อพ่อชื่อแม่ได้หมดนะฮะ
ใช่ครับนะครับ
ถ้าเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ได้นี่ยิ่งดีเลยฮะ
โอ้ แม่
ไม่ใช่แหละ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ดังแน่เชื่อหนู
เขาเรียกว่าเป้าหมายกำหนดเอาไว้ตอนแรกผมคิดว่าถ้าสมมติถึงเท่าไหร่นะ
ว่า
ถ้าถึง 1,000 Subscribe นะผมอาจจะแจกเกม Dying Light ไม่แน่ก็ Steam Wallet มูลค่า $60 ครับจากผู้สนับสนุนกระเป๋าตังกูเองฮะไม่ต้องห่วง
<laughs> โอเคนะครับ
ใครที่ดู trailer นี้นะก็ มากด Subscribe และกด ถูกใจแฟนเพจของเราได้ที่ www.youtube.com เฮ้ยไม่ใช่ดิ
www.youtube.com/user แล้วก็ /youname นะครับ
โอเคครับแล้วแฟนเพจนะจะอยู่ใต้ล่าง เขาเรียกว่าอะไรใต้ล่าง
description นะครับ
โอเคครับสกิปชั่นเอ้ยถุย
<laughs> ไม่ใช่ description description ไม่ใช่
อ๋อ
สคริ
ซึ่ง
description
ปชั่นลุง
ว่า อ๋อ skiption ไม่ใช่ skiption โลชั่น
เอออย่างนั้นแหละ
โอเคฮะซึ่งว่าไม่ต้องถามแล้ว โอ้โอ
โอเค
ไม่ต้องถามนะฮะว่าอันนี้เสียงใครก็ผมเจ้าเก่าฮะดีเจพอลอนแคนเจ้าพ่อเกม horror ที่เล่นแล้วแม่งเลิกตลอดทุกเกมฮะเล่นไม่เคยจะจบ ส่วนท่านที่สองใคร
<laughs>
หลังจากนั้นก็คุณไอซ์สุดเกรียน
ครับ
ครับ
น้องหลานไอซ์ของเรานะว่ามาจาก
ครับคนไอซ์นะครับ
channel อะไรครับ
GM รีวิวเกมนะครับเหมือนเดิมครับ
แล้วคนต่อไปล่ะครับ
คนต่อไปครับ
อาสัตว์
ฟ้าใสโอเค
เราไม่ได้สร้าง channel เลยอย่ามาพูดแนะนำตัวหนูได้ไหมอ่ะช็อตเล็กแคสเกมมิ่งยังไม่ได้สร้างเลยอ่ะ
อ๋อครับส่วนอีก
จบ
ท่านที่สี่นะที่จมน้ำตายนะเขาชื่อว่าโอปอลบามาเข้ายัดรูตูดนะฮะ
โอปอ
ผมบอกมาจากรู้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ
เออหนูเชื่อว่าเขาอะลอยตามกระแสน้ำเราออกนอกโลกไปแล้วล่ะค่ะเราต้องทำงานส่งเขาในวันพรุ่งนี้
เฮ้ยยังไม่ออก เฮ้ย เฮ้ยตอนเนี้ยลุงเจอศพโอปอลเนี่ยตอนเนี้ยมาม่ากำลังพุนออกมาจากตูดมันอยู่เนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งโสโครก ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามผลงานดีๆของพวกเราได้และถ้าเป็นไปได้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์ลงเฟซด้วยนะเพราะ EP นี้เป็น EP ที่มั่วที่สุดเอ้ยเดี๋ยวสรุปเรามาทำอะไรวะ
เอ้ามึงมันแนะนำ trailer ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิใครจะไปรู้อ่ะบอกจะมาแนะนำอะไรนี่แหละแล้วก็ลืมอีกแล้วเหรอมึงพูดไปตะเกียงนะลุง
มันแนะมึงมันแนะนำรายการไม่ใช่เหรอ
เออว่ะโอเคก็ EP นี้ขอให้เป็น EP trailer มั่วๆไปก่อนนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
Drop it.